ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาแถลงการอีกเรื่องหนึ่งมีเรื่องหนึ่งที่ผมจะมาแถลงการนะครับ คือโปเกมอนไฟในภาคสอน part ที่สองอาจจะมาช้าหน่อยครับ เพราะว่าผมได้เล่นโปเกมอน Fire Red อาจจะ save เก่าใช่ไหมเล่นเล่นเล่นจนชนะยิมหิน ยิม ยิมหิน แล้วก็ไปเออไปยิมน้ำโอเคนะครับหลังจากนั้นผมก็กด save แล้วหลังจากนั้นผมก็บอกการคำคำลาคำอำลาอะไรต่างๆนะครับ แต่แต่รู้ไหมครับ ผมรู้อีกทีว่า ผมผมลืม ผมลืมกดอัด โอ้ย อาจจะมาช้าหน่อยครับ หรือว่าอาจจะแบบยกยกเลิกซีรีส์แบบโปเกมอน Fire Red โปเกมอน Fire Red Randomizer part สองเลยนะครับ แต่ผมจะไม่ยกเลิกครับ มาถึงแล้วก็เอาไปให้สุด แต่ผมอาจจะได้เริ่มเล่นใหม่ครับ โอเค ผมต้องทำให้มันเหมือนแบบเหมือนเดิมมากที่สุดนะครับ โอเคนะครับ บ๊ายบายครับ